คือกระจุยกระจายแบบนี้ เอานั่นพี่น้อง กระจุยกระจายแบบนี้มันก็เรียบร้อยครับผมนะ นี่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 เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งนำกันครับผม โอ้ พี่น้อง ผมใส่ไว้ในนั่นครับผม ในปลาเล็บแมวนู่นน่ะ พุ่นน่ะเพิ่นออกมานอกพี่น่ะ บริทายเบิ่งว่าพี่น้องร้อยกุด กิน เหยื่อหากินกระปูเอาเรียบร้อยครับผม อุ้ยงาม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 เดี๋ยว นั่นงามงาม นั่นครับ หมานบ่ เอาใส่ไว้นี่ เอาเรียบร้อยพี่น้องอ่ะจุดนี้ก็เรียบร้อย นั่นครับผม สวัสดีครับผมมื้อนี้พามาดักหนูคือเก่าพี่น้อง ไม้ ไม้ก็เป็นไม้เก่าที่เขาเคยมา ใส่บ่วงพี่น้องมาใส่บ่วง ไม้งามคักแต่ว่า ตอนที่ผมมาใส่อากาศมันหนาวแห้งครับ ตอนนั้นนี่ลงประมาณสิบสอง สิบสามองศามันหนาวแห้ง รู้สึกว่าหนูนี่ บ่ค่อยออกครับผม มื้อนั้นได้หนูอยู่ สองแต้ม ได้หนูอยู่สองแต้มแล้วก็ถือ ถือร้อย ไปแต้มหนึ่ง แต่ว่าหนูนี่หลายแห้งพี่น้องงามๆเลยครับหนูนี่งามๆเลย อ่า มีจุดที่ว่าหนูผ่านหนูหยังเราบ่บ่ได้โต บ่ได้โตพี่น้องขุดใหม่ๆเลยครับบ่ได้โต มื้อนี้ บ่ได้มาใส่กับเอ้ยบ่ได้พูดผิด มื้อนี้บ่ได้มาใส่บ่วงพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้มาใส่บ่วงครับมื้อนี้ มาใส่เป็นกับเหล็กลองเบิ่งพี่น้อง อ่า สนามอ่ะสนามนี่เป็นสนามแรกเลยพี่น้องของกับเหล็กของผมพี่น้อง ปกติแล้วทุกๆปีแล้ว ผมก็สิเน้นเป็นกับเหล็ก อ่าเหยื่อกระปูพี่น้องเหยื่อกระปู เหยื่อกระปูเดี๋ยวพอหลายๆหน่อยเป็นเหยื่อข้าวอ้อยครับผม แต่ว่ามื้อนี้เป็นเหยื่อกระปูล้วนๆแล้วก็ฉีดด้วยน้ำหอม อ่ะ กับเหล็กผมสั่งมาใหม่ๆแล้วครับ อ่าก่อนหน้านี้สั่งมาแล้วสิบอัน สั่งมาแล้วสิบอันถูกขโมยไปแล้วอันหนึ่งพี่น้องเหลือเก้า ผมสั่งมาเพิ่มอีกสิบ มื้อนี้เอามาสิบเก้าอ่ะ มื้อนี้เอามาสิบเก้า เบิดบ่เบิดบ่รู้แต่เอามาสิบเก้าอ่ะมาเบิ่งนำกันครับผม นี่ นี่ครับนี่เหยื่อครับผมเหยื่อกระปูเผากระปูจี้ นี่กับเหล็กนี่ ใหม่ๆเลยครับ ยังบ่ทันได้แกะเสือกแกะฟางเลยพี่น้องแกะกล่องใหม่ๆเลย สิบอันแล้วก็อีกเก้าอันเป็นอันเก่า อ่ะ เดี๋ยว มีจุดงามๆพี่น้องมีขุยงามๆใหม่ๆเดี๋ยวเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปกันเลยครับผม ขอให้มันหมานคือเก่าครับผมมันหมานคือเก่า เบิ่งจุดแรกนำกันครับผม จุดแรกพี่น้อง นี่ครับเบิ่งทาง ทางเป็นแปลงนี่ นี่ครับถ้าใส่บ่วงนี่ได้การเลยพี่น้อง ทางด่วนเลย ถ้าใส่บ่วงนี่ได้การเลย เบิ่งจุดตำแหน่งที่ว่างนำกันครับผม นี่ครับนี่ ว่างไว้นี่ครับผมเหยื่อกับปูฉีดด้วยน้ำหอมเรียบร้อยนี่ เบิ่งทางครับผม ยังบ่มีการผ่านการใส่บ่วงพี่น้องจุดนี้ นี่ครับ ขุยอยู่นี่เห็นไหมพี่น้อง เมื่อสิว่าง หน้าคุยก็ ย่านบ่ชัวร์พี่น้อง อ่ะจุดนี้ว่างอันเดียวพ่อพี่น้อง เพราะว่าหมองไส้หลาย หมองไส้หลายหุ่นใหญ่ไปมองนิดหน่อยมองงามๆอ่ะโอเคครับลุ้นกันครับผม อดใจบ่ไหวพี่น้อง จากจุดนั้นขยับมาอีกหน่อยนึง อดใจบ่ไหว ตรงคุยตรงที่บ้านนี่แหละครับผม คุยนี่ ผมเอามาวางไว้ใต้นี่ครับผม โอเคครับ ลุ้นกันสองจุดพี่น้องคุยนี่ เบิ้งจุดนี้นำกันครับผมขุดใหม่ๆเลยพี่น้องขุดรูใหม่ๆเลย นี่ นี่ครับผม ใหม่ๆพี่น้องนี่นี่เบิ่งปากรูเพิ่น นี่ใหม่ๆเลย อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้พี่น้องไม่รู้ว่าอันเดียวกันบ่ นี่ผมใส่แล้วนี่ นี่ก็รูคือกันแต่ว่าส่งรูหน่อยก็รูนั่นอยู่นี่ ปากรูตรงนี้เลย อ่ะฉีดน้ำหอมนี่ อ่านี่ แบบนี้ อ่ะ แบบนี้เอาบังสักหน่อยพี่น้อง บังสักหน่อย อ่ะ เดือนแจ้งครับผมเดือนแจ้งบังสักหน่อย อ่ะ ลุ้นกันครับผมจุดที่สอง บ่รู้ว่าขุยเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าใส่หมองเดียวพี่น้องเพราะข้างมันก็มีขุยกัน มีขุยทั้งสองฝั่งเลยโอเคครับสวยๆเบิ้งอีกจุดหนึ่งนำกันครับผมอันนี้อยู่ข้างคู่สาพี่น้องข้างคู่สา ว่างแบบนี้เลยครับผม นี่ ปากลูกพี่น้องนี่นี่ก็คุยคือกัน สวยๆแล้วครับ โอเคครับผม ลุ้นกันครับ เบิ้งจุดนี้กันครับผม ขุยอีกแล้วพี่น้อง อ่ะ นี่ครับผม ใหม่ๆครับ ใหม่ๆพี่น้อง ขุยใหม่ๆ นี่เบิ้งทาง ทางเป็นแปลนครับผม ทางเป็นแปลนเลย มานี่ ปากลู่อีกทางหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ เบิ้งทางเขา ทางเขาปากลู่พี่น้องรอยเท้ายังชัดๆอยู่เลยครับผม เสิร์ฟข้างหน้าประมาณนี้เลยครับผม เสิร์ฟหน้าปากลู่เลยพี่น้อง โอเคครับ ลุ้นกันสวยๆอีกจุดหนึ่งครับผม เกือบสิเสร็จแล้วพี่น้อง เหลืออันสุดท้าย อันนี้มันหนีบมือพี่น้องหนีบผมสองสามเทื่อ บ่รู้สิใส่ได้บ่ได้ อ่ะ เบิ่งนำกันครับ ผมรีไว้พี่น้อง สภาพไม้ครับผม บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังกำลังสิตกดินพี่น้อง งามครับ ข้างหลังใส่ประมาณ เกือบเกือบสิบพี่น้อง เกือบเกือบสิบแล้วก็เลาะขึ้นไปพุ่นละ เกือบเกือบสิบ ลุ้นกันมื้อเช้าที่เดียวครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังสิตกดินนำกันครับผม สวัสดีครับผม เช้านี้สิพาไปยามหนูครับผม เมื่อวานนี้ดักกับเหล็กไว้ครับผม ดักหนู เป็นกับเหล็กเหยื่อกระปูจีครับ อ่าสิบเก้าหลังพี่น้องสิบเก้าอัน แต่ละจุดก็งามๆครับผม เป็นนาคุยเป็นปากคุยเป็นทาง มีรอยหาอยู่หากิน อ่ะ ไปลุ้นนำกัน จุดแรกครับ จุดแรกผมใส่ไว้สองอันครับผม จุดแรก ใส่ไว้สองอัน จุดนี้ ยังบ่มี บ่วง มาใส่พี่น้อง ไม้เปิดซิ่งครับ ขุยนี่ขุยเปิดซิ่ง บ่มีบ่วงมีหยังมาใส่ อ่ะ ไปลุ้นนำกันครับ ถึงแล้วครับผม น่าสิอยู่ น่าสิอยู่แถวๆนี้พี่น้อง ขอให้มันหมานครับผม อืม กับเหล็กยังคือเก่าครับ นั่นครับ หลังแรก ก็นิ่ง อ่ะ มาเบิ่งอีกหลังนำกันครับผม อยู่ตรงขุยนี่ครับ นี่พี่น้องขุยเพิ่น ขุยไม่ไหม้ครับผม ใส่ไว้นี่ โอ้ยบ่เอาเลยครับนี่ครับ เบิ่งทางพี่น้อง เบิ่งทาง ขุยแรกฟ้าวครับผม ผมก็ยังบ่รู้เพิ่นกินกะปูหรือยังบ่ทันกินครับ ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆยังบ่ทันอึดเหงื่ออึดหยังพี่น้อง แต่ว่า เสียดายแรงพี่น้อง จุดนี้ขุยนี่ใหม่แรง ทาง ทางย่างนี่แบบ เนียนกิ๊กเลยครับผม อ่ะ ไปลุ้นกันต่อจุดต่อไปครับผม มาเบิ่งจุดที่สองนำกันครับผม นี่พี่น้อง ขุดใหม่ๆเลย เจ้าผมใส่ไว้หั่นหน้าขุยคือกัน หืมคือกระจุยกระจายแบบนี้ เอานั่นพี่น้อง กระจุยกระจายแบบนี้มันก็เรียบร้อยครับผมนะ นี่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 เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งนำกันครับผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งนี่พี่น้องปากรูเพิ่น อ่าแต้มแรกมาแล้ว เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับผม มาเบิ่งใส่นำกันพี่น้องบ่น้อยครับผม ใหญ่อยู่ครับ นี่ครับผม บ่ธรรมดาพี่น้อง กึกบักกึกใหญ่เลยบักกึกใหญ่เลย นี่ อุ้ย รอยใหม่ๆ ฝั่งนั้นก็มีรอยพี่น้อง ผมว่าบ่น่าสิมีตัวเดียวพี่น้องจุดนี้ มันเป็นสอง มันเป็นคือคือสองขุยนี่ครับผมฝั่งนั้นก็รอยขุดใหม่ๆเลยผมย่างเบิ่งตะกี้นี่ นะ จุด ต่อไปเป็น อยู่ในข้างสระพี่น้องขุยบักใหญ่เลย ว่างหน้าขุยคือกันครับผม อย่ามาสามหลังเลยแต้มหนึ่งแล้ว อ่ะ ถึงแล้วครับผม นี่ จุดนี้อยู่นี่ครับเห็นไม้ละ ด้านในเลยพี่น้อง ขอให้มันหมานครับขอให้แต้มที่สองมา ขุยใหญ่แห้งพี่น้องขุยนี่ นี่ใส่ นี่ของในดิ อุ้ยบ่เอาพี่น้อง นี่ครับผม ขุยยังงามเลยบ่เอาไหม รุ่นกันต่อครับ อีกขุยหนึ่ง ขุยนี่ใส่สองอันครับผม ใส่ไว้ข้างล่างอันนึงแล้วก็ข้างบน แถวแถวแปว อีกหลังนึง อ่ะ จุดนี้เขาเคยมาใส่บ่วงบ่ได้พี่น้อง ใส่บ่วงผ่านแล้วบ่ติด อ่า หลังนึงนะอยู่แถวแถวนี้ ผมว่ามันอยู่แถวนี้แหละ อุ้ยพี่น้อง ถือร้อยกับปู หลังนี้ผมไม่ได้เอายางรัด นี่กระปูหาย เฮ้ย อุ้ยเนี่ยลอยไปลงมา ถือร้อยกับปูครับ ผมไม่ได้เอายางรัดไว้พี่น้อง มี ใส่มาแล้วก็มาถึงหลังนี่แหละไม่ได้เอายางรัด ต่อไปผมเอายางรัดไว้เบิดเลย อ่ะ รุ่นหลังด้านบนครับ จุดนี้นี่ ขอให้ได้พี่น้อง อุ้ย อุ้ยพี่น้องผมเห็นเหยื่อละ นี่ครับผม ไม่ไม่ลูกบักไงเลยครับผม ปากลูกบ่เอาเลย แต่ว่าด้านล่างนั้นก็ร้อยกับปู เสียดายครับผมจุดนี้งามจุดนี้งามแห้ง โอเคครับ ไปรุ่นกันต่อครับผม อ่ะ จุดต่อมาอยู่ในป่าเล็บแมวนี่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกัน ยังเหลือโตบ่ เขาถือร้อยเอาหนูอยู่จุดทางนั้นพี่น้อง ตอดมาใส่บ่วง จุดนี้ใส่ไว้แถวๆนี้ โอ้ พี่น้อง ผมใส่ไว้ในนั่นครับผม ในปลาเล็บแมวนู่นน่ะ พุ่นน่ะเพิ่นออกมานอกพี่น่ะ อ่ะโอเคครับแต้มสองมาแล้ว เดี๋ยวเอามาให้เบิ้งน้ำกัน อ่ะมาเบิ้งแต้มสองน้ำกันครับผมงามๆอยู่พี่น้อง นี่ อ่ะ สองแต้มแล้วครับผม แต่ว่าจุดที่สองนี่ ออกมาไกลเกินครับ คือจัง อิหยังมาคาบออกมาเห็นไหมพี่น้อง ผมสังเกตเบิ่งโตมันมีแผลอยู่หน่อยนึง บ่รู้ว่า จากนกหรือจากหมาหรือจากแมวพี่น้อง ดีบ่โดนขย่ำ ดีครับผมบ่โดนขย่ำอ่ะ จุดต่อมาครับผม ข้างหน้านี่สามหลังเลยครับ อยู่นี่หนึ่ง อยู่ข้างหลังพุ่นหนึ่ง แล้วก็อยู่ต่อไปถัดไปหนึ่ง อ่ะ กลุ่มนี่สามหลัง จุดหนึ่งอยู่ในนี่ โอ้นี่ครับ ข้างในนั่นพี่น้อง นั่นคือเก่า เอ้ย เดี๋ยวเอากลับแป๊บนึง อ่ะ จุดที่สอง นี่น้องเบิ่งคุย เบิ่งคุยเบิ่งหยังเพิ่น ข้างในแปลนเบิดเลยครับ ผมใส่ไว้ข้างในนั่นแหละ เดี๋ยว อืม บ่มีหยังพี่น้อง นี่ เป็นตะโดนอยู่เด้ หนามเล็บแมว อีกหลังหนึ่ง อยู่ข้างในครับ เป็นทางแบบ สีผ่านไปลงห้วย เพราะฝั่งนั้นเป็นห้วยพี่น้อง สามอัน ขอจากแต้มหนึ่งก็ยังดี อ่ะ ลุ้นกัน ยามมาแล้วสองอัน บ่มีแต้ม อยู่ข้างในนี่แหละครับ แต้มบักอากจักใหญ่ๆบ่จักโตบ่ เอาเห็นขาวๆ เห็นขาวๆ นั่นครับแต้มหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งใกล้จะจบไปเลย นั่นครับผม ขาวๆนั่นพี่น้อง หนูท้องขาว <laughs> โอเคครับ แต้มสามตื้มกันพี่น้อง โอเคผม ลุ้นกันต่อครับผม หมานเราสามแต้มครับ อ่ะ เลี่ยงไปแล้วก็ได้คุณพี่น้องเลี่ยงไปเลย เบิ่งหลังแรกน้ำกันก่อน หลังแรกอยู่ใต้ต้นตาลพี่น้อง หลังแรกอยู่ใต้ต้นตาล มีหยังบ่ อยู่ใต้นี่ผม คือเก่า มันก็เป็น ช่วงเป็นแต่มีอยู่พี่น้องเป็นเป็นแปลนอยู่เด้ บ่มีหยัง หลังต่อมาอยู่ข้างหน้านี่ครับ นี่ครับผม คุยบุงร้อยพี่น้อง อยู่ข้างหน้าผมรีไปข้างหน้านี่นะพี่น้อง หาก่อน ผมรีไปตรงไหน อ่ะ อุ้ยคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บ งามเฮ็ดดิ อีกอันนึงอยู่ในคลองอ่ะร้อย ร้อยขุดหากินเหยื่อเต็มเลยครับ บริทายเบิ่งว่าพี่น้องร้อยกุด กิน เหยื่อหากินกระปูเอาเรียบร้อยครับผม อุ้ยงาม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 เดี๋ยว นั่นงามงาม นั่นครับ อ่า มาอีกแล้วใหญ่ๆ โอเคครับเดี๋ยวออกมาให้เบิ่งครับผม อ่ะเบิ่งแต้มน้ำกันครับผม นี่ครับงามงาม อ่ะไปกันต่อครับผมไปกันต่อหมานแล้วพี่น้องมื้อนี้ สี่แต้มแล้ว เสียดายจุดที่ว่าบ่เอาพี่น้อง ทางงามๆเลย จุดที่แบบ ว่างไว้น้ำขุยน้ำหยางครับผมที่ว่า บ่เอา อ่ะเพิ่นอาจอาจสิแบบ เคี่ยวแล้วพี่น้อง อาจสิเคี่ยวแล้ว จากบ่เคี่ยวคนมาดักบ่วงดักหยังเนี่ยก็สิเคี่ยวแล้วครับ ก็เลยสิเอายากจักหน่อย เดี๋ยวค่อยกลับมาสัมมาหยังพี่น้อง อ่ะอีกจุดหนึงอยู่นี่ครับผมหมานบ่ ใส่ไว้นี่ เอาเรียบร้อยพี่น้องอ่ะจุดนี้ก็เรียบร้อย นั่นครับผม หนูทองขาว เดี๋ยว เหลืออีก จักหลัง เหลืออีกสองหลังสุดท้าย งามๆคือกันครับ หลังหนึ่งหมายผมนี่หลังหนึ่งอยู่ในนี่ หลังหนึ่งอยู่พุ่น หนองมีแต่หมองเป็นตะไซนะครับผมทางนั้น ทางนั้นก็ใส่ได้ ทางนั้นก็ใส่ได้ อ่ะรุ่นหลังนี้กันก่อน ผมใส่ไปใส่ อุ้ยบ่เอาพี่น้อง เป็นตะโดนขนาดเลยครับ อ่ะจุดสุดท้ายขอแต้มหนึ่งใหญ่ๆครับผม ขออีกแต้มหนึ่งแต้มสุดท้ายใหญ่ๆเลยจุดสุดท้ายครับ ใส่ไว้ตรงไหน ผมสิไม้ไว้ไกลๆหมองใส่เลยครับผมเพราะว่า มีผ่านหลายนายผ่านหลาย นะอยู่ในเลยพี่น้องห้องผมย่างเข้าไปเนี่ย ขอแต้มหนึ่งใหญ่ๆครับแต้มสุดท้าย อุ้ยบ่เอาพี่น้องนี่เบิ่ง รอยกัดหญ้า รอยเพิ่นมากัดหญ้าอุ้ย โอเคครับ ครบแล้ว เดี๋ยวไปรับชมผลงานนำกันอีกครั้งหนึ่งครับผมโอเคครับผม มาอัปเดตผลงานนำกันครับ สำหรับมื้อนี้การใส่กับเหล็กพี่น้องเหยื่อกับปูจีแล้วก็ฉีดด้วย น้ำหอมครับผม กับเหล็กเป็นกับเหล็กชุดโมดิฟายครับนี่ บอกได้เลยพี่น้องว่า ลันบ่มีผาดจากหลังครับผม หลังหลังใดที่ลันแล้วบ่มีผาดจากหลังครับผมนี่ครับ ชุดโม่เป็นชุดโม่สเตนเลสพี่น้องนี่ โอเคเลยครับผม ที่แรกผมสั่งมาสิบอันวันนี้ผมผมสั่งมาเพิ่มอีกสิบเป็นยี่สิบต่อถือขโมยไปแล้วหนึ่งครับเหลืออยู่สิบเก้า มื้อนี้ก็เลยใส่สิบเก้าหลังครับผมเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ให้พี่น้องเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ร้านนี้โอเคครับ หลังใดที่ลันบ่พลาดเลยพี่น้องอ่ะมาเบิ่งผลงานนำกันครับผม พลาดเป้าอยู่พี่น้อง พลาดเป้าอยู่ว่าจุดแต่ละจุดนี่ผมคัดเน้นๆเลยครับ คัดเน้นๆเลยผมกาว่าจังๆเลย ก็ถือว่าพลาดเป้าเจ้าก็ได้มาหาแต้มพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับผม อ่ะ ถือว่าหมานอยู่ครับ แต้มงามๆสามแต้มแล้วก็หนูทองขาวอีกสองแต้มเป็นห้าแต้มครับผม ถือว่าโอเคอยู่ครับผม นะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากช่องน้อยๆพรานรักหาอยู่หากินนำครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บ่ใส่บ่วงกับใส่กับเหล็กพี่น้อง เป็นการหาหนูคือเก่า โอเคครับ ขอบคุณครับผม